สบายดีค่ะทุกคน วันนี้น้องตุ๊กตาจะมารีวิวเพื่อนใหม่ใน สปป.ลาวค่ะ ซึ่งเป็นเพื่อนคนแรกที่มาอยู่ที่พักนะคะ ที่ได้เพื่อนมาหนึ่งคนค่ะ นี่
วันนี้
ก็พากันมากินหมูกระทะอีกแล้วค่ะ ซึ่งหมูกระทะที่ร้านนี้นะคะ บอกได้เลยว่าไม่แพงนะคะ และที่สำคัญก็คือคล้ายๆที่แบบว่ากินอะไรก็ได้เหมือนที่ไทยเลยค่ะเสียดายมันไม่มีไอติม
แต่ว่า
ไอติมมันคือเราจะต้องซื้อแยกค่ะทุกคน วันนี้มากินกันแค่สองคนค่ะ เพราะว่าปกติก็มานั่งกินคนเดียว <laughs> เป็นคนหนึ่งที่ชอบกิน หมูกระทะค่ะ แต่ไม่ชอบกินหมู จะไม่ชอบกินหมูปิ้ง จะไม่ชอบกินค่ะ แต่ชอบกินเป็นอาหารทะเลแบบกินเป็นแบบหมูต้มมากกว่าค่ะ เพื่อนคนนี้นะคะมีชื่อว่าสาวซุกเด้อค่ะ เพิ่นนะคะ อายุ 23 ปีนะคะ ทำงานที่พักที่น้องเตงพักอยู่นะคะ แล้วก็พี่เขานะคะ อยู่ทางภาคเหนือที่สุดของลาวเลยค่ะ นั่นก็คือ จังหวัดพงสาลี หรือใช้ของภาษาลาวนั่นก็คือคำว่าแขวงพงสาลีนั่นเองค่ะ อยู่เหนือสุดของประเทศลาวเลย ไม่เชื่อทุกคนลองไปดูแผนที่ในประเทศลาวดูค่ะ ว่าอยู่สูงมากแค่ไหน อยู่ทางภาคเหนือของลาวนะคะ ก็จะติดกับทางภาคเหนือของไทยเช่นเดียวกันค่ะ ประเทศลาวจะเล็กกว่าประเทศไทยนะคะ ทุกคน ก็ประเทศลาวก็จะติดมาถึงแค่ทางภาคอีสานตอนใต้ของไทยแค่นั้นเองค่ะ เพราะว่าที่เหลือทางภาคใต้ของไทยก็ ไม่ได้ติดอะไรเลยค่ะ เพราะว่าติดแค่ถึงที่สุดก็คือ อีสานตอนใต้กับภาคใต้ของลาวค่ะ มี FC บางคนบอกน้องตุ๊กตามานะคะ ว่าเอ้ยน้องตุ๊กตาควรหาของอร่อยอร่อยดีๆ แบบให้ตัวเองหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน ซึ่งแบบหนูไม่รู้ว่าอาหารอร่อยอร่อยที่พี่ว่าหรือว่าคนนั้นที่หมายถึงอ่ะ หนูไม่รู้ว่าอร่อยอร่อยแบบไหนกันคะ ซึ่งหนูก็เลยอยากจะบอกว่าหนูอ่ะชอบกินอะไรที่แบบมันง่ายๆบ้านๆ แต่ว่าที่ชอบมากๆก็คือหมูกระทะค่ะ คำว่าชอบหรือคำว่าอร่อยของแต่ละคนมันก็ต่างกันนะคะ สำหรับหนูแล้วการที่เราได้กินอะไรที่ของที่แบบเราชอบแล้วมันอร่อยอ่ะก็เป็นอาหารบ้านๆเนี่ยแหละค่ะทุกคน เพราะว่า บางคนบอกว่าเห็นน้องตุ๊กตากินอาหารบ้านๆตลอดเลยไม่เบื่อหรอ หนูรู้สึกว่าหนูไม่เบื่อนะคะ เพราะว่าหนูกินตั้งแต่เด็กอะไรอยู่แล้วเงี้ยค่ะ มันเป็นอาหารพื้นบ้านที่เราเคยกินตั้งแต่เด็กนะคะ ก็คนเรานะคะ ทุกคนมันก็ความคิดไม่เหมือนกัน ความชอบอะไรก็แตกต่างกันใช่ไหมคะ ซึ่งบางคนก็ ไม่ได้มีอะไรมากเลยความหวังของแต่ละคนนะคะ หนูเองก็มีความหวังเช่นเดียวกันค่ะ บางคนก็มีความหวังว่า เอ๊ะ พรุ่งนี้เราจะมีอะไรกินนะ พรุ่งนี้เราขอแค่ได้กินไข่หนึ่งใบ เราก็สามารถที่จะจุนเจือครอบครัวได้แล้ว บางคนก็บอกว่าพรุ่งนี้แค่ฉันมีลมหายใจอยู่ต่อ ได้เห็นหน้าพ่อกับแม่ แค่นี้ก็มีความสุขมากๆแล้ว เนี่ยแหละค่ะทุกคน ถ้าเปรียบเทียบเรื่องความหวังง่ายๆ ทุกคนก็ย่อมมีความหวัง ซึ่งความหวังของแต่ละคนนั้นก็เป็นอะไรที่แบบมีค่ามากๆกับชีวิต แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ทุกคนที่ FC บอกว่าอยากให้น้องตุ๊กตาเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องพ่อสมศักดิ์อ่ะ พ่อสมศักดิ์มาอยู่ที่ไทยอ่ะเคยทำงานที่ใต้จริงหรอ คำตอบก็คือจริงนะคะพ่อหนูเคยทำงานที่ใต้จริงๆค่ะพ่อหนูเคยทำงานที่ใต้แบบเป็นชาวประมงอะไรประมาณนี้ค่ะแบบหากุ้งเลี้ยงกุ้งอะไรพวกนี้ค่ะทุกคนนั่นแหละพ่อพูดภาษาใต้ได้นะคะแล้วพ่อก็ทำอาหารใต้เป็นด้วยพ่อบอกว่าอาหารใต้อะเผ็ดพ่อชอบกินอาหารเผ็ดแล้วพ่อบอกว่าอาหารใต้เนี่ยอร่อยมากนะคะพ่อหนูเป็นคนอีสานนะคะพ่อเป็นคนจังหวัดสกลนครแต่พ่อชอบกินอาหารใต้พ่อชอบกินผัดกะเพราค่ะพ่อชอบกินอะไรที่มันเผ็ดๆจี๊ดๆจ๊าดๆประมาณนี้ค่ะแล้วพ่อก็พูดภาษาใต้แรงใต้ได้ด้วยค่ะเดี๋ยววันหน้านะคะถ้ากลับบ้านเดี๋ยวให้พ่อแรงใต้ให้ฟังเด้อค่ะพ่อหนูเป็นคนหนึ่งที่มีความอดทนมากๆเลยนะคะพ่อเป็นคนที่แบบเก่งมากเป็นไอดอลของแบบลูกเลยก็ว่าได้ค่ะทุกคนมีคนถามพ่อสมศักดิ์เข้ามานะคะว่าเอ๊ะน้องพ่อสมศักดิ์ครับถ้าแบบว่าจะมาเป็นลูกเขยพ่อสมศักดิ์นี่คือแบบต้องเป็นคนไทยหรือคนลาวดีครับเป็นคนประเทศไหนได้บ้างครับ คือหนูเคยถามพ่ออยู่นะคะรู้ไหมคะพ่อตอบว่าไงพ่อบอกว่าโอ๊ยแล้วแต่เลยชีวิตคนเราเนื้อคู่ใครเนื้อคู่มันชอบใครชอบมันเนาะคงเลือกให้กันไม่ได้หรอกเพิ่นว่าเพราะว่านั่นนะคือความรักของลูกให้ลูกอ่ะเลือกเองจะดีที่สุดค่ะวันนี้นะคะหนูมากินหมูกระทะกับพี่สุกหรือว่าสาวสุกเอื้อยสุกนะคะทุกคนเพราะว่าเพิ่นน่ะเป็นเอื้อยน้องตุ๊กตาตั้งว่าหลายปีเลยค่ะพี่สุกนะคะเป็นพี่สาวน้องตุ๊กตาประมาณน้องตัวอายุ18 19 20 21 22พี่เขาเป็นพี่สาวหนูประมาณ5ปีอะทุกคนนั่นแหละพี่เขาเป็นพี่หนู5ปีค่ะหนูต้องเอิ้นว่าเอื้อยนะคะเอื้อยก็คือพี่นะคะในภาษาไทยแต่จริงๆแล้วทางภาคเหนือของไทยกับอีสานน่ะใช้คำว่าเอื้อยเหมือนกันนะคะเพราะว่าดูจากหนังประมาณนี้ค่ะรู้จักกันวันนี้ค่ะแล้วก็น้องตุ๊กตาก็เลยชวนมากินหมูกระทะค่ะแล้วพี่เขาก็เล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าพี่เขาอะทำงานที่นี่3ปีแล้วนะคะแต่ว่าพี่เขาบอกว่าอีกไม่นานก็จะออกแล้วเพราะว่าพี่เขาจะหาทำงานที่อื่นเพราะว่าที่เนี่ยคือแบบมันก็แบบทำงานมานานแล้วพี่เขาก็แบบจะไปหาทำงานที่อื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ FC บอกน้องตุ๊กตามาว่าทำไมน้องตุ๊กตาไม่ลองหางานพาร์ทไทม์ทำที่ลาวดูล่ะช่วงเวลา3เดือนปิดเทอมลองหางานพาร์ทไทม์ทำที่ลาวดูว่าเป็นยังไงหรือไม่งั้นก็ลองหางานพาร์ทไทม์ทำที่ไทยดู3เดือนหนูก็เลยคิดในใจว่า
รู้ มี
มันก็ดีเหมือนกันนะคะถ้าหางานพาร์ทไทม์ทำแต่หนูก็เลยคิดกลับไปกลับมาว่าถ้าหนูหางานพาร์ทไทม์ทำอะเวลาที่หนูจะมาเรียนเวลาที่หนูจะมาทำคลิปหาตังค์อะหนูคิดว่าหนูเฉลี่ยดูแล้วนะคะหนูเอาเวลามาเรียนแล้วก็หาตังค์ทำคลิปอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าหนูจะมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นด้วยเพราะว่าไม่งั้นหนูจะฝืนตัวเองเกินไปค่ะเพราะว่าหนูทั้งเรียนด้วยทำงานด้วยหนูกลัวไม่ไหวเพราะว่าตอนช่วงนั้นที่เรียนภาษาจีนด้วยอังกฤษด้วยแล้วก็ทำงานด้วยตอนนั้นหนูยอมรับว่าร่างกายหนูไม่ไหวจริงๆค่ะนอนก็ดึกแถมหาเงินก็แทบจะไม่ได้เพราะไม่มีเวลาไม่มีความคิดที่จะทำคลิปอะไรเลยค่ะจริงๆแล้วการใช้ชีวิตที่ลาวก็ไม่ได้แย่เลยนะคะทุกคนบอกกันเลยว่าการใช้ชีวิตเรามันก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่แบบไม่เคยใช้ชีวิตมาก่อนอะแบบใช้ชีวิตตัวคนเดียวในเวียงจันทร์อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วหนูก็มาเจอน้องคนนึงค่ะเขาอะมาขายไอ้ดอกบัวอะไรนี่แหละคือมันเป็นดอกบัวที่สามารถกินได้หนูเองไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรค่ะแล้วน้องเขาอะคือหนูไม่กินแล้วน้องเขาอะมาขาย
ค่ะ
น้องเขามาขายแล้วทีเนี้ยพวกหนูก็ไม่ได้ซื้อ แต่น้องเขาอะดูหิวข้าวมากๆ พี่สุก็เลยเอาหมูกระทะให้กินไปประมาณ 2-3 ชิ้นนี่แหละค่ะ แล้วหนูก็เลยเอาน้ำให้น้องเขากิน น้องเขาก็บอกว่าขอบคุณมากๆนะ ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อย ขอบใจหลายๆ แล้วน้องเขาก็เดินไป น้องเขาอะเป็นคนชนเผ่าม้ง ตอนแรกน้องเขาอะมาแบบทำท่าแบบว่าเจ็บหัวปวดหัวแบบทำท่าแบบเหมือนคนพิการนะคะ ซึ่งพวกหนูก็ดูออกว่านั่นนะคือน้องเขาแกล้ง หนูก็เลยบอกให้น้องเขาอะหยุดทำ น้องเขาก็เลยหยุดทำ แล้วน้องเขาก็นั่งลง แล้วน้องเขาก็บอกว่าหิวข้าวแล้วก็หิวน้ำ พวกหนูก็เลยเอาเนื้อหมูแล้วก็เอาน้ำให้น้องเขากินค่ะ แล้วน้องเขาก็ขอบคุณ แล้วน้องเขาก็ไป ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่แบบโอเคดีใจที่แบบได้ช่วยน้องเขานะ แต่ว่าบางทีน้องเขาจะมาแกล้งทำแบบนี้ให้คนสงสารไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ บางทีมันก็ดูเกินไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่งวิธีการหาเงินของคนสมัยนี้ก็แบบโอเค อาจจะมีหลากหลายแหละ แต่ที่แน่ๆคือน้องเขาน่าจะแบบมีคนบอกน้องเขาทำมาค่ะ และตอนนี้หนูเองก็กลับมาถึงที่ห้องแล้ว หนูก็โทรหาแม่ค่ะ แต่ว่าคนที่รับสายก็คือน้องไทเกอร์ค่ะ หนูก็คุยกับน้องไทเกอร์ ก็คือโทรคุยกับแม่ประจำ เวลาที่จะไปกินทำอะไรก็คุยกับแม่ประจำค่ะ และนี่ก็เป็นน้องชายของหนูเอง ก็เวลาคุยกับน้องนี่แบบไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่หรอกค่ะน้อง เพราะน้องไม่ชอบคุยกับหนู แต่ว่าเวลาที่อยู่บ้านด้วยกันก็จะเล่นด้วยกันเหมือนเพื่อนเหมือนน้องตามปกติ น้องก็จะเวลาที่คุยกับน้องก็จะบอกให้น้องอะหอมแก้มหนูหน่อย จูบหนูหน่อยว่าซั่น หนูกับน้องก็แบบทำตามน้องไทเกอร์ น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน คิดถึงน้องที่สุดเลยนะคะ เอาไว้เดี๋ยวกลับบ้านไปจะกอดน้องให้นานๆ เดี๋ยวก็กลับไทยไปเรียนที่ไทยต่อ เดือนหน้ากลับไทยแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยเด้อ เดือนหน้าช่วงกลางเดือนกลับไทยค่ะ บ๊ายบายค่ะ